ความสำเร็จก้าวสำคัญของจีนค่ะในการปราบปรามยาเสพติดนะคะเผื่อว่าจะได้หยิบยกเอาตัวอย่างอะไรมาปรับใช้กันได้บ้างนะคะคณะกรรมการปราบปรามยาเสพติดแห่งชาติของจีนค่ะเผยแพร่รายงานประจำปีนะคะเกี่ยวกับสถานการณ์ยาเสพติดของปี 2566 บอกว่าจำนวนผู้ใช้ยาเสพติดและปริมาณการเสพลดลงจากปีก่อนหน้าคณะกรรมการปราบปรามยาเสพติดแห่งชาติของจีนนะคะมีรายงานมาบอกว่าแม้สถานการณ์ทั่วโลกยังมีผู้ใช้ยาเสพติดและผู้ผลิตเพิ่มขึ้นตลอดจนการลักลอบค้ายาเพิ่มขึ้นในหลายแห่งแต่สถานการณ์ในจีนค่ะอยู่ในระดับควบคุมได้และก็คงที่ด้วยและอาชญากรรมที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดอยู่ในระดับต่ำที่สุดในรอบ 10 ปีจนมาถึงสิ้นปี 2566 นะคะการปราบปรามเนี่ยช่วยให้จำนวนผู้ใช้ยาเสพติดที่ขึ้นทะเบียนลดลงเกือบ 20% พอไปเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้าและปริมาณการเสพยาหลักอย่างเช่นเมทแอมเฟตามีนเคตามีนก็ลดลงด้วยรวมทั้งไม่พบเลยในส่วนของการใช้ยาเฟนทานิลอย่างมีนัยสำคัญนะคะแม้การผลิตยาเสพติดภายในจีนมีสัญญาเพิ่มขึ้นแต่ว่าปริมาณยังอยู่ในระดับที่น้อยขณะที่ในปี 2566 ค่ะจีนก็ยึดยาเสพติดที่ลอบนำเข้าประเทศได้เกือบ 20 ตันเลยนะคะคือเพิ่มขึ้น 85% จากช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้าและหน่วยพิเศษพุ่งเป้ากวาดล้างสารตั้งต้นโดยที่มีคดีอาญาเกี่ยวกับสารตั้งต้นมากกว่า 270 คดีตลอดปีที่แล้วเลยค่ะส่วนกรณีที่สภาคองเกรสของสหรัฐนะคะผ่านร่างกฎหมายที่ไประบุว่าจีนเนี่ยเป็นแหล่งลอบขนส่งยาเฟนทานิลคณะกรรมการปราบปรามยาเสพติดแห่งชาติจีนก็ตอบโต้ไปค่ะบอกว่านี่มันคือเรื่องที่น่าขันมากเลยนะเพราะว่าสารเคมีนี้ผลิตในจีนถูกส่งไปเม็กซิโกแล้วก็ใช้เป็นส่วนประกอบของการผลิตยาพร้อมทั้งบอกด้วยนะคะบอกว่าหน่วยงานของสหรัฐและเม็กซิโกเนี่ยไม่พบสารที่เกี่ยวข้องกับเฟนทานิลหรือสารตั้งต้นอื่นๆจากจีนในช่วงไม่กี่ปีมานี้นี่นา
ครับ